สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่องป๊อปแป๊บบารมีหลวงพ่อพัฒน์ครับ วันนี้ผมมีเหรียญเจริญพรหลวงพ่อพัฒน์ เจริญพร 2 วัดสร้างนะครับ โดยป๋องสุพรรณเป็นคนจัดสร้างบริษัท PSGA ครับ เป็นเจริญพร 2 เนื้อชุบทองพ่นทรายโบราณครับ นี่ครับดูกันชัดๆ ครับ แล้วก็มีเป็นชุบเงินครับ ชุบเงินโบราณเจริญพร 2 วาระดีวิถีใหญ่ครับ วันนี้ผมเอามาแบ่งปันกันครับ ผมเอาอยู่ที่เหรียญละ 250 รวมส่งครับ ครับ นี่ครับเราเกิดทันยุคนี้นะครับ เราก็ควรมีเก็บไว้นะครับ มีติดบ้านห้อยคอไปไหนมาไหนปลอดภัยอุ่นใจครับ ครับ ยังไงผมขอฝากช่องป๊อปปี้บารมีหลวงพ่อพัฒน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ยอดถึง 100 Subscribe เมื่อไหร่ ผมจะมีมีดหมอไตรมาส 65 หลวงพ่อพัฒน์มาแจกสุ่มแจกทุกท่านครับ วันนี้ขอแค่นี้นะครับผม ท่านใดสนใจโทรติดต่อได้ 0980032124 ครับ ขอบพระคุณครับ